ครับ สวัสดีครับ ช่วง เย็นๆของวันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ เวลานี้ก็ น่าจะ ห้าโมง อยู่ที่หาดทรายขาวนะครับ หาดทรายขาว อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดตราด จังหวัดตราดนะครับ จังหวัดตราด เป็นที่สุดและก็แคบที่สุด ของในประเทศไทย ก็มาอยู่ที่หาดทรายขาว ก็บรรยากาศดูสวยนะครับ บรรยากาศดูสวย น้ำใสสะอาด น้ำใสสะอาดก็คือฝั่งทางนี้เห็นไหมฮะ น้ำใสสะอาดคนก็มาเล่นเยอะอยู่นะ คนมาเล่นเยอะอยู่ถ้าลงทะเลเห็นไหมน้ำสะอาด บรรยากาศเขาโอเคอยู่ ก็มีคนมาลงเล่นน้ำเล่นอะไรกัน เยอะพอต้องควรอยู่ แต่ว่าน้ำก็ลง ลงแต่ก็ยังพอเล่นได้เพราะน้ำมันใส เพราะน้ำมันใสมันลงเล่นได้ เขาก็มีที่ให้อาบนงอาบน้ำ นะครับ ก็ว่า ไปโน่นแล้วไปที่สุดเขตของ ที่จะข้ามไปฝั่งเขมรน่ะ ด่านหนองใหญ่นะครับ ด่านหนองใหญ่จะข้ามไปฝั่งทางโน้น ก็บรรยากาศเขาโอเคอยู่นะ บรรยากาศเขาโอเค มีที่ให้ลงเล่นน้ำ มีที่ให้ลงเล่นน้ำถนนสาวๆเขาใส่ชุดบิกินี่เล่น อันนี้รู้สึกว่าจะน้ำลง ไม่เป็นน้ำลง นี่ก็จะเป็นที่เล่น ครับเป็นที่ลงเล่นน้ำ ได้สบายสบาย บริเวณชายหาดก็ยาวอยู่นะ ยาวพอสมควรหาดทรายก็ขาวอยู่ เล่นน้ำได้สบายอยู่ ให้เป็นตาม ธรรมชาติ คนก็มาเยอะอยู่ ช่วงนี้ คนมาอยู่เยอะอยู่ พระอาทิตย์ก็กำลังจะลง เป็นบริเวณของหาดทรายขาว เป็นบริเวณของทางหาดทรายขาว อันนี้เจลแอลกอฮอล์ฉุกเฉิน ฮะ คนมาเยอะพอสมควร ที่หาดทรายขาวณเวลานี้ นะครับ มาเยอะอยู่ ไม่ใช่น้อย เขาก็ทำดีนะ น้ำใส คือปัญหาว่าน้ำมันเป็นน้ำใส โอเคเลยแหละ บรรยากาศ สึกวันนี้นักท่องเที่ยวก็มาเยอะพอสมควรอยู่นะ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะพอสมควรอยู่ ดูธรรมชาติตามเนี้ยนะฮะ ข้างบน อันนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์ ของวิวสวนวิวอะไรเขา ที่รถก็จอดรายงานตามนี้ หาดทรายขาว หาดทรายขาวจังหวัดตราดได้มาถึงแล้วนะครับ เป็นที่สุดแหลมที่มันจะเล็ก เล็กๆแคบๆแบบของทางประเทศไทยฝั่งตะวันออกนะครับ ครับก็เลยทาง ระยองจันทร์และก็ตราดนะฮะ มันจะมีชลบุรีระยองจันทร์และก็ตราดก็ผ่านมาทางนี้แหละครับนี่เป็นหาดทรายขาวผ่านมา ตอนนี้น้ำลง แต่น้ำลงรู้สึกว่าน้ำมันสะอาด สุดลูกหูลูกตาเป็นบริเวณเล่นน้ำได้สบาย โอเคครับ ก็ตามรายงานที่ผู้รายงานให้ดูก็คือสภาพ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ น้ำใสจริงๆฮะเดี๋ยวไปดูน้ำให้ดูน้ำเดี๋ยวลงไปดูน้ำว่าน้ำมันใส น้ำมันใสมากเลยดูดิ เนี่ยเห็นไหมน้ำมันใสใส ลงมาดูดิดูน้ำใสมากดูดิโอ้โหดูดิ น้ำใส น้ำใสจริงๆเลยอ่ะ น้ำมันใส คนก็มาเยอะอยู่ คนมาเยอะอยู่เพราะน้ำมันใส ให้มานะน้ำมันใสเหมาะสำหรับการลงมาลงเล่น ที่หาดทรายขาว เพราะน้ำมันใสเนี่ยเนี่ย เดินเล่นสบายสบายชิวชิว ชิวชิวๆได้สบายสบายชิวชิว โอเคเลยล่ะ น้ำมันขึ้นน้ำใส ให้ดู น้ำมันใส สวยเลยแหละ สองสาวเขากำลังเล่นน้ำลงไงสวยดี ครับก็จบคลิปไปตรง แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวฝากกด sub กด subscribe กด subscribe กด subscribe กด sub กด subscribe ให้ด้วยแล้วกัน กับหาดทรายขาวเลย หาดทรายขาวอำเภอหนองใหญ่จังหวัดตราดใช่ไหม วันที่ สิบหก เมษายน สองห้าหกสี่ อ่ะก็ได้มาเที่ยวชมณหาดทรายขาว ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe